สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับโอวัลตินบราวน์ชูการ์มอลต์มินนะครับตัวนี้เป็นรสใหม่ดังนั้นเราก็มาลองชิมกันหน่อยนะครับเมื่อคุณกล้าทำขายเราก็กล้าซื้อครับโอเคครับอย่างแรกมาส่วนประกอบก่อนกินนะครับก็เขียนว่าเป็นนมโคคืนรูป 30% น้ำนมโค 20% มันต่างกันตรงไหนวะไม่รู้ นมโคคืนรูปกับน้ำนมโคมันต่างกันตรงไหนครับโอเคช่างมันเถอะแล้วคราวนี้น้ำตาลนะครับ 3.5% ก็ถือว่าไม่สูงนะแล้วก็มอลต์ผงนะครับ 2.7% โอเคครับไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นเมนนะครับตรงเนี้ยที่มันทำให้มันดูเท่ๆเนี่ยอยู่ 2.7 แล้วก็เป็นวิตามินและเกลือแร่ 0.2% โอเคครับมาชิมรสชาติกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง เขย่าก่อน ตัดมาชึ้ง เทลงไปเฮ้ย ให้ความคาดหวังคนละอย่างนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นแพคเกจจิ้งนะครับเพี้ยนนึกว่าจะสีแบบออกโอวัลตินเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สีออกโอวัลตินนะอันนี้คือสีแบบออกนมนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวนี้เรามาชิมดูนะครับอันนี้ก็คือแบบสีแบบนมสดทั่วไปแหละครับคราวนี้ดมกลิ่นก่อน กลิ่นดีนะมีกลิ่นมอลต์ออกมาอย่างชัดเจนนะครับเป็น ใช่กลิ่นและกลิ่นมอลต์ที่เกรดค่อนข้างที่จะดีด้วยโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ เฮ้ย คือทำได้ดีนะครับคืออย่างแรกก็คือรสชาติเนี่ย มันมีรสชาติของนมมอลต์มาด้วยอย่างแรกคือผิวเวลาเรากินเนี่ย taste สัมผัสของเราเนี่ยมันจะเป็น รสชาติเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่แบบเนื้อโอวัลตินนะครับมันจะเป็นเนื้อนมคราวนี้พอเรากินไปแล้วเนี่ยมันมีรสชาติของ มอลต์ออกมาด้วยและที่สำคัญนะครับมันเป็นแบบไอ้ตัวเนี้ยคือถ้าเกิดใครเคยกินนะครับไอ้ที่มันเป็นตัวเนี้ยแล้วก็เป็นเผาเนี่ยมันจะมีรสชาติออกมาอย่างหนึ่งนะครับก็คือไอ้ตัวนี้เป็น brown sugar แบบ brown sugar แล้วถ้าเกิดใครเคยกินจะรู้ว่ามันเอา brown sugar มาวางแล้วเผาเนี่ยแล้วมันจะมีกลิ่นไหม้ๆมานิดนึงอันนี้มันมีกลิ่นไหม้ๆออกมานิดนึงด้วยให้คุณทำยังไงอ่ะคือในกระบวนการวิทยาศาสตร์แสดงว่าตอนนี้เราก้าวหน้าไปไกลมากนะครับก็คือกลิ่นที่มันเหมือนกับ sugar เผาตรงนี้มันก็ทำได้ด้วยนะ โอเคครับก็ถือว่าถ้าเทียบกับราคาที่จ่ายไปนะครับ10 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับโอเคครับ ใช้ได้เทียบกับ10 บาทคุ้มมากโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ